พิเศษร้อยสิบเก้าพิเศษร้อยสิบเก้า อาตมาก็ ทบทวนนะเนี่ย ยังไม่ไปต่อเลยอ่ะ ตัวอย่างของสมาธิก็มีตั้ง ห้าสิบกว่าตัวอย่าง ตามพระไตรปิฎก อย่างอื่นมาเสริมมั่งก็พิจารณาดู นะ เธอพิจารณาดูความจริงตามความเป็นจริงอาตมาก็ไม่ได้มาต้องการเอาอะไรจากเธอ อาตมาก็ดูพระแต่รูปนะที่เป็นนั่นอาตมาก็ไม่มี ตั้งแต่บวชมาไม่เคย ค่ารับเงินค่าเทศค่าสอนจากใครเลย ไม่เคยให้ใครมาต้องเอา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 เงินมาให้อาตมานะมาไม่เคย ไม่เคยพูดเลย ว่าจะต้องเอาเงินมาทำบุญเพราะบุญของอาตมาเนี่ยเอาตามเอาตามพจนานุกรมของฉบับภาษาไทยบาลีอังกฤษ ของภูมิพล พิมพ์ปีสามหนึ่ง แปลเป็นไทยบาลีอังกฤษบุญมาจากรากศัพท์ว่าสันตานังปุนาติวิโสเทติ การชำระจิตวิญญาณของตัวเองให้บริสุทธิ์ จากความติดยึดผูกพันเนี่ยเป็นบุญ แล้วอาตมาจะเอาเงินที่ไหน อาตมาก็ไม่รับทั้งศีลทั้งวินัยก็ไม่ให้รับเงินรับทอง แล้วอาตมาจะหลอกใครได้ แล้วสาวที่ไหนมันจะมาติดอาตมาอาตมาไม่มี ก็ก็ก็ ฟังไปอาตมาอาจจะเห็นแตกต่างในในเชิงอรรถของพระไตรปิฎกบ้าง ก็เป็นความคิดของอาตมาอาตมาก็บอกที่มา เธอจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตาม แต่ท้ายเธอพิสูจน์ ฟังทุกตอน มีเงื่อนไขข้อเดียวเชื่อฟังทำตามเห็นผลเธอจะเป็นพระสงฆ์อริยะโสดาบันเป็นอย่างน้อย โดยตรวจสอบจากหลักธรรมที่พระเจ้าตัดตัดไว้ในพระไตรปิฎกอาตมารวบรวบรวมไว้สิบเก้าข้อหรือไงเนี่ย ก็ไปตามฟังเถอะใครมาได้ฟังอาตมาตอนนี้ก็ มันต้องมีเวลาให้ตัวเองอ่ะ ถ้าเธอไม่มีให้เวลา ให้เวลากับตัวเองในชาตินี้นะ แล้วเธอจะ จมในวัฏฏะสงสารไม่มีจากที่สิ้นสุดเลยอ่ะ ไม่รู้อีกกี่ล้าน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 ชาติเนี่ย ก็ลองดูหน่อยเป็นไรล่ะ มันไม่เสียเงินเสียทองไม่เสียอะไรเธอไม่เสียอะไรเลย เธอฟังเหตุและผล พระเจ้าก็ไม่เชื่ออาตมาพูดก็อย่าเชื่อ เธอลองไปทำตัวเองปฏิบัติตัวเองเธอเองแล้วลองตามนี้ดูสิ แถมได้เงินอีกห้าล้าน อาตมาจะสึกไปเป็นทาสรับใช้เธอ แล้วมีคนหนุ่มสาวไปเป็นทาสรับใช้เธออีกสามคน มีแต่ได้กับได้นะเธอไม่มีเสียเลยอะ เธอก็เกิดปัญญา แล้วเธอจะไม่ถูกใครหลอก อาตมาฟังเนี่ยนะ อาตมาฟังเนี่ย คืออาตมาเป็นคนไม่เชื่อพระเจ้าไม่เชื่อใครง่ายหรอก ฟังแล้วเราก็พิจารณาดูเราลองปฏิบัติดูสิ ใครเขาจะอ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็รับฟังไว้ เราปฏิบัติตัวตามซิพิสูจน์ดูสิต้องพิสูจน์ธรรมพระเจ้าบอกว่าพิสูจน์ได้โดยไม่จำกัดการพิสูจน์เดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ ถ้าพิสูจน์แล้วมันไม่ได้ผลแล้วจะไปเสียเวลาทำไงก็เท่ากับเราโมหะหลงอ่ะ หลงความนิพพานเราก็แก่ตายไปเรื่อยๆเรื่อยใกล้ตายไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเกิดสงครามที่จะตายเมื่อไหร่ เห็นไหมบางคนตายแต่ในท้องฮามาสเป็นไง เห็นไหม เพราะงั้น ก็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  ระวังหน่อยมันจะไม่เสียเวลาเปล่าๆไม่เสียเวลาให้กับตัวเองวันละประมาณยี่สิบห้า นาที มันน่าจะได้นะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่ทุกวันแล้วพิจารณาดู ปฏิบัติไม่ต้องปฏิบัติที่วัดที่ไหนไม่ต้องไม่ต้องมาหาอาตมาปฏิบัติที่บ้านเธอนั่นแหละ แต่ปฏิบัติที่บ้านเธอมันยากกว่า จะให้บริสุทธิ์ดุจที่สังขัดดีแล้วอ่ะไม่ใช่จะทำได้โดยง่าย มันก็ธรรมดาแต่เธอก็ต้อง ลองดูไง ลองดูเบื้องต้นก่อนนะ ถ้าเธอไม่มีสติสัมปชัญญะสติก็คือสติปัฏฐานสี่ สัมปชัญญะคือสำนึก นะ เธอก็จะไม่มีหิริโอตตัปปะหิริละอายโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาป เห็นไหม ก็เลยเกิดเรื่องเกิดราว ทั่วโลก ไม่มีสติ ก็บอกแล้วสติคือสติปัฏฐานสี่อธิบายไปแล้ว นะ สำรวมอินทรีย์ก็ไม่ หิริโอตตัปปะถูกขจัดเมื่อสติสัมปชัญญะไม่มีถูกขจัดออกไปหิริโอตตัปปะก็ถูกกำจัด เมื่อหิริโอตตัปปะวิบัติ สำรวมอินทรีย์ก็ถูกกำจัด ก็ไม่มีการสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นไหม เธอก็ ก็ก็ทำผิดทำผิดกฎหมายแล้วติดคุกอยู่เนี่ยถูกฟ้องร้อง เป็นพระทำดีเยอะแยะมากมาย เพราะเธอมันไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่มีสติ ทำอะไรไม่มีสติ นี่พูดถึงว่าถ้าอยากจะบรรลุหลุดพ้นนะ สำรวมอินทรีย์จะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายก็ก็ไม่มีถูกกำจัดก็เลยไปโกงไปอะไรต่ออะไรเนี่ย นะ เมื่อเมื่อการสำรวมอินทรีย์ไม่มี อาตมาก็ขออภัย อาตมาก็ไม่ค่อยสบาย นะแต่ก็จะพยายาม ตายเมื่อไหร่ก็จบนะ พอแก่แล้วอ่ะมันก็ออดแอดอย่างนี้แหละ แต่พอมีปากพูด ก็ไม่ได้บังคับให้พวกเราต้องเชื่อ พิจารณาดูความจริงตามความเป็นจริง เหตุการณ์ปัจจุบันมาเปรียบเทียบครับ นะ เมื่อสำรวมอินทรีย์ ถูกขจัดออกถูกกำจัดออกไปคือไม่มีสำรวมอินทรีย์ ศีลก็ วิบัติ ศีลก็เพี้ยนศีลคือเวรมณี เวรมณีจากไอ้สิ่งที่ต้นเป็นเหตุให้เธอทุกข์นั่นแหละไอ้ศีลเนี่ย ศีลนี่ก็เหมือนกับ แม่ที่คอยดูแลเรา ให้มาเรามีปัญญา เธอก็ไม่มีปัญญา เธอก็จะเอาแต่หาลาภยศสรรเสริญ ลาภยศสรรเสริญมันก็เท่ากับ ไอ้ใบและดอกมันเท่านั้นเอง เหมือนคนที่จะไปจะไปสร้างบ้านหาแก่นไม้เธอเห็นดอก เห็นใบนึกว่าเป็นแก่นไม้เอาไปสร้างบ้านมันไม่ได้ ไอ้ต่อให้เป็นศีล สมาธิปัญญาก็เป็นแค่เพียง กระพี้เปลือกสะเก็ดเท่านั้นน่ะ แก่นเนี่ยคือวิมุตติหลุดพ้น นิพพานนี่คือแก่นแก่นของศาสนาเธอต้องวิมุตติหลุดพ้น เธอถึงจะเอา เอาไม้แก่นเนี่ยไปสร้างบ้านเรือนเธออยู่อาศัยได้ดีมั่นคงปลอดภัย นะ มีเล่มสิบสองนะมาจำได้เลย เมื่อศีลเธอวิ ถูกกำจัดออกไปแล้วไม่ถูกทาง สัมมาสมาธิเธอก็ไม่มี สัมมาสมาธิก็ถูกกำจัด เพราะเธอศีลเธอวิบัติ เห็นไหม สัมมาสมาธิเธอก็ถูกกำจัดเธอก็ไปสมาไปสมาธิ เดี๋ยวจะยกต่อไปสมาธิมันใช้กสิณส่วนใหญ่จะเป็นกสิณ สมาธิที่ส่วนใหญ่เราปฏิบัติกันเป็นกสิณ ใช้ชลมเป็นอากาศยุบหนอพองหนอใช้แสง ใช้สิ่งอื่น ใช้สีใช้อะไรที่ประกอบด้วยสีด้วยอะไรเรื่องต่างๆเนี่ย เป็นสมาธิไอ้นั่นเป็นเป็นกสิณทำให้จิตเราไปจดจ่ออยู่กับตรงนั้น เท่านั้นเอง เดี๋ยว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 จะยกตัวอย่างตอนต่อไปแล้วกัน นะเมื่อสัมมาสมาธิถูกกำจัดถูกมันก็วิบัติ เมื่อถูกกำจัดวิบัติไปแล้วยถาภูตญาณทัศนะ ก็ถูกกำจัดหรือขจัดออกไปก็เลยไม่มี ยถาภูตคือไม่มีจิตที่จะรู้เรียนรู้สัญญาต่างๆนะ เมื่อเธอเมื่อจิตเธอไม่รู้ญาณทัศนะต่างๆที่มันถูกต้อง ที่มันเป็นสัจธรรม นิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะก็ถูกกำจัดเนี่ยตอบคำถามในตัวใช่ไหม อาตมาตอบคำถามไอ้นั่นอยู่นะที่ที่เขาถามว่านิพพิทาวิราคะจะทำอย่างไร จะมีได้อย่างไร นี่อาตมาก็ตอบ โดยใช้ สูตรเมื่อกี้ ตัวอย่างที่สี่สิบห้า นิพพิทาคือเบื่อหน่ายวิราคะ ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็ถูกกำจัด เมื่อเธอไม่เบื่อหน่ายไม่คลายกำหนัด เธอคิดดูสิ เธอจะหลุดพ้นจากอะไรต้องเธอต้องเบื่อหน่ายมันก่อนนิพพิทาก่อน เธอจึงจะคลายความยินดี เมื่อก่อนในสาวเนี่ยโอ้ยสวยแต่งงานเนี่ยเขาสวยแต่พอมาอยู่ด้วยกันมันขี้บ่น พูดบ่นอยู่ตลอดเวลามันบ่นอะไรของมันนึงไม่รู้ เธอก็อาจจะนิพพิทา คลายกำหนัดเบื่อหน่ายไอ้กูเลิกกับมึงแล้วเว้ย <laughs> มึงด่ากูทุกวัน ด่าพ่อด่าแม่กูอีก กูจะอยู่มึงทำไมแล้วมึงก็พูดโกหกไม่มีศีล พูดคำหยาบอีก แล้วเกิดความนิพพิทาเบื่อหน่าย คลายกำหนัดคลายที่จิตยินดี ที่จะไปรักเธอ ก็คลาย เธอถ้าเป็นผู้หญิงนะพูดก็พูด เธอทำแบบพระนางพิมพาดิ ทำเหมือน อ่า ชื่ออะไรนะ เธอทำตัวเป็นสุมิตาสิ หรือพระนางพิมพา หรือทำตัวเป็นสุเมธาดาบสเลย หรือ สิทธัตถะสิ เขาจะไม่นอกใจเธอเลย เธอทำตัวแล้วเธอต้อง ตรวจสอบข้อบกพร่องของเธอ ถ้าเขาเป็นคนดีพอนะ แต่เขาไม่ใช่เป็นคนดี เขาก็เบื่อหน่ายเพราะเขาเป็นปุถุชนไง ปุถุชนมันก็เบื่อหน่ายธรรมดาแต่จิตเขาเป็นกัลยาณชนเริ่มเป็นอริยะแล้วเอาสิ เธอมีแฟนเป็นอรหันต์มีแฟนเป็นว่าที่พระเจ้าสิ เขาไม่ทิ้งเธอหรอก เพราะเขาต้องมีผัวเดียวเมียเดียว เธอไปเอาไอ้กะเลกะลาดไอ้ปุถุชนชนผู้หนาไปด้วยกิเลสเป็นสามีภรรยาเห็นเขารวยหน่อยเห็นเขาหล่อหน่อยเธอก็รักเขา เขาก็ทิ้งเธอสิ ถ้าเขาเขาไปเขาต้องทำหน้าที่เขาให้บริบูรณ์คือเขาเป็นคนเลวไง มันก็เบื่อหน่ายไงเขาก็หาไปเรื่อยเขาเป็นปุถุชน เธอหาแฟน เป็นพระอรหันต์ได้ไหมเล่า เขาไม่ทิ้งเธอหรอก เอาจริงไหมหาแฟนเป็นพระยาโสดาบันสิ พระยาโสดาบันก็ไม่ต้องมีผัวเดียวมีเดียวถ้าเขานอกใจเธอแสดงว่าไอ้นี่ไม่ใช่อริยโสดาบัน เธอเธอศึกษาธรรมเนี่ยศึกษาตามอาตมาฟังฟังมาเนี่ย หาคนที่มีนิสัยเป็นพระยาโสดาบันสิบเก้าข้อเช็คเลย แล้วเธอค่อยมอบกายถวายชีวิตให้เขาจะรับใช้เขาทั้งทีอ่ะ เขาได้ไม่นอกใจเธอ ไม่นอกทั้งใจไม่นอกทั้งกายเห็นไหม เพราะเขาเข้าหาพระยโสดาปัตติผลในสัมโพธิปรายณะมีอันจะตรัสรู้ในเบื้องหน้าชาติหน้าเที่ยงระดับหนึ่งแล้ว อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขามีผัวเดียวมีเดียวเขาไม่นอกใจนอกกายเธอแล้ว นะ เอาลองดูสิอาตมาขอเป็นกัน ถ้าเธอมีอริยะโสดาบันเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยาเขาจะไม่นอกใจเธอเลย เธอจะไม่ต้องเสียใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทิ้งเธอ เธอเป็นเอาแฟนปุถุชนน่ะ มันก็ต้องธรรมดาสิ เมื่อนิพพิทาเธอไม่เบื่อหน่ายเธอก็เลยไม่คลายกับความยินดีของมันเธอก็ทุกข์ พอไม่เบื่อหน่ายไม่คลายกำหนัดวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะก็ไม่เกิดขึ้นกับเธอ เห็นไหม นี่คือตอบปัญหา ไอ้นันทิไอ้ไอ้นิพพิทาวิราคะจะทำอย่างไรนะ ตอบปัญหาในตัว พระเจ้าบอกเปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีกิ่งใบ เปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีกิ่งใบวิบัติ ก็ทำให้สะเก็ดวิบัติ สะเก็ดวิบัติเปลือกก็วิบัติเมื่อเปลือกวิบัติกระพี้ก็วิบัติเมื่อกระพี้วิบัติแก่นก็เลยวิบัติไม่ระบูนไปด้วย กิ่งและใบก็คือบ่งบอกว่ากิ่งใบของศาสนาพุทธนี่ก็คือ ลาภยศสรรเสริญ เมื่อเธอไปติดลาภยศสรรเสริญ นะ สะเก็ด สะเก็ดก็วิบัติ สะเก็ดนี่คืออะไรคือศีลวิบัติ เปลือกอ่ะ เปลือกก็คือสมาธิเธอก็วิบัติ กะพีอ่ะ กะพีก็คือปัญญาปัญญาเธอก็วิบัติ เมื่อปัญญาวิบัติ แก่นก็วิมิแก่นก็วิบัติแก่นก็คืออะไรแก่นก็คือวิมุตติหลุดพ้นเธอก็ไม่ได้ อันนี้ตอบปัญหา แล้วเพิ่มอีกสูตรหนึ่งที่ว่าเล่มยี่สิบสอง หกสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด พุทธเจ้าบอกถ้าเธอเจริญทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว นะ ซึ่งมันมีธรรมห้าข้อนิพพิทาเนี่ยมีธรรมห้าข้อ นะ เดี๋ยวจะพูดต่อไป คือไอ้ห้าข้อเนี่ย ธรรมห้าข้อเนี่ย มันไปตรงกับคีลานสูตรเล่มที่ยี่สิบสองข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหน้าสองร้อยหกสิบเอ็ด นะ ก็บอกว่าถ้าเธอเจริญและทำให้มากจะได้ผลไม่นานนักจักทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงในปัจจุบัน มันก็อันเดียวกัน ใช่ไหม เมื่อกี้ นิพพิทาสูตร นะ นิพพิทาสูตรบอกว่าถ้าเธอเจริญทำให้มากย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อตรัสรู้ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว มีห้าข้อ คิลานสูตรเล่มยี่สิบสอง ก็บอกว่า ถ้าเธอเจริญและทำให้มากจะได้ผลไม่นานนัก จะมีผลสำเร็จไม่นานนักจะทำให้ได้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงในปัจจุบัน ทำห้าข้อก็เหมือนกันเป๊ะเลย คือหนึ่ง พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เสมอ อยู่อยู่หมายความว่า มันมีในตัวเราอะ ความไม่งามอะไรที่เธออะไรต่อไม่มันไม่งามมันไม่ควรไปติดเนี่ย มัน มันอสุภะ มันไม่ควรไปติด ไม่ว่าจะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือว่าอะไรมันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ควรไม่ไปติด ถ้ามันเป็นประโยชน์ให้เรามีชีวิตอยู่ต่อก็โอเคเราก็ใช้ สิ่งของอะไรเท่าไหร่ก็มันไม่ควรไปติดมันไม่งามมันอสุภะ มันซากศพอสุภะแปลว่าอะแปลว่าไม่สุภะแปลว่าดีมันไม่ดี นะเนี่ย ทั้งกายและใจเลยที่มันไป ติดยึดผูกพันน่ะมันไม่ดี อสุภะ เธอพิจารณาเสมอเลยไหมล่ะ ให้อยู่กับอยู่ พิจารณาอยู่อย่างนี้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่ กายขององค์ประชุมทั้งกายและใจ ในกายก็มีทวารใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นสัมผัสใช่ไหมนั่นแหละ ถ้าไปติดมันมันไม่งามมันอสุภะมันซากศพ ต่อให้สาวสวยพอตายอาตมาเห็นสาวสวยๆสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยนะ พอตายแล้วนะมันตัวดำเลยนะก็เอารูปมาโอ้โหรูปสวยอ่ะ ไม่ต้องมากเอาดารานี่แหละ พอตายแล้วเป็นไงแอบพอขึ้นพองแล้ว ปากนั่นน่ะ จูบเข้าไปสิ เหมือนภิกษุณี ไอ้หนุ่มมารักรักในตาท่านสวยตาสวยเอาไปควักลูกตาให้ นะเหตุพิจารณาความไม่งามในกายอยู่อยู่คืออยู่เสมอ พิจารณาอยู่เสมอ นะสองกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหาร อาหารก็มีขี้เป็นที่สุดอ่ะ ทุเรียนเหรอ ของอะไรเธอว่าอร่อยอ่ะ ที่เธอไปติดยึดผูกพันกับของอร่อยอ่ะ ที่ชอบตักหนาที่มีราคาเท่าไหร่ขึ้นเป็นเหลาเหลาก็คือขี้ ปฏิกูล เอาไม่เชื่อเธอลองกินดูสิ แต่กินทุเรียนมากไม่ได้นะเป็นติดเตียงนะอาตมาเจอมาแล้ว คนรวยด้วย ชอบทุเรียน กินสามลูกเลย ติดเตียงเลย กำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารทั้งหลายอาหารคืออะไรอาหารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปติดยึดผูกพันมันเป็นอาหาร หาทายรูปไงอาหารละรูปไง อาหารละรูปไม่ใช่อาหารมันมีตั้งอาหารมีอาหารสี่จำได้ไหม กวลิงกอาหารคำข้าว มันพูดไปเนี่ยนะ มันไปได้หมดเลยอ่ะ ถึงบอกไง ที่นี้ให้ว่าเธอไม่มีเวลาให้อาตมาเรามาเอาแค่ยี่สิบห้านาทีแล้วเธอมีเวลามาพูดกันมาทั้งวันทั้งคืน จะได้ชัดเจน นะมีอะไรถามมาได้เลย ตอบทุกปัญหา กำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอาหารคืออาหารสี่กวลิงกลาหารอาหารคือคำข้าวติดในรูปรูปเป็นสิ่งสัมผัสผัสสะอาหาร ผัสสะคือเวทนาปัสนาคือว่าทวารนอกทวารในกระทบกันวิญญาณรู้ เกิดเป็นวิญญาณหก พอเห็นไหมไม่ได้แค่นี้ อืม ก็อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ